คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็จะมาเก็บของไปเที่ยวเชียงใหม่กัน ไปเก็บของกันดีกว่า แน่ๆแอบในตู้เสื้อผ้าเหรอเรา อย่างแรกเลยนะ ที่เราต้องมีก็คือ ไดโนเต่า ไดโนเสาร์ แค่ตุ๊กตาก็หมดแล้ว โอ้ย ทำไงดีคะเนี่ย ไม่เซลฟี่นั่นเอง รองเท้านะคะ ชุดเทเลทับบี้ เราจะใส่ให้ดูทาดา น้องกบ น้องกบไปเที่ยวน่านกับเรามาแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งที่สองก็คือเที่ยวเชียงใหม่นั่นเอง เสื้อยากุซ่าของเรานั่นเอง นี่ ตอนนี้ เวลาเที่ยง วันที่ 27 นะคะนี่ วันที่ 27 คือเรามีนัดกับพี่ๆไปเที่ยวที่เชียงใหม่ ตอนเที่ยงเราก็เลยกลับมาห้องเพื่อจะมาเก็บของเก็บอุปกรณ์ ของก็จะมีแค่นี้นะคะ มีตุ๊กตาแล้วก็กระเป๋า แค่นี้ เพราะว่าเราเก็บไว้แล้วเรียบร้อย เก็บตั้งแต่ต้นเดือน <laughs> เราเล่นนะ
มันได้ไง หล่อลื่น
หล่อลื่น มันจะไม่หล่อนะ จะไม่หล่อนะลื่นไปแล้วเนี่ย
โอ้ โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ
หล่อเลือดออกมา
안녕하세요
안녕하세요
ถ่ายรูปวิวเกาหลีจังถ่าย
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ
3 2 1
กลับกันจ้า
เดี๋ยวมาใหม่นะคะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาเด็กๆมาใหม่ วันนี้วันที่อะไร27
28
เออ28
กลับแล้วนะคะ จบทริปดอยอินทนนท์แต่ยังไม่จบทริปดอยหลวงนะคะ ไปต่อกันที่ดอยหลวงนะคะ บ๊ายบาย
ดอยหลวงมันจะไม่เย็นแบบนี้ใช่ไหม
ไม่แน่ใจนะดอยหลวงพี่ยังไม่เคยไปเลยไม่เคยไปเลย
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปต่อกันที่ดอยอินทนนท์อ่ะดอยหลวงนึกตื่นเต้นกับดอยหลวง
อ่ะพี่น้ำเขาแบบ
คุณเพื่อนกับอะไรนะ
ดอยหลวง
พี่คะพักสายหมอกไปจอดรถไหนคะ
สองคันก็เลยถึงแล้วนะคะ เย้
นี่คือที่พักของเรา ว้าว ทาดา
เป็นคือ
ดูสิเฮ้ยมันเป็นเตียง
มีปลั๊กไฟปะมีเสียบแบต
มันเป็นเตียงคู่มันก็นอนได้นี่
ไม่มีเสียบแบตปะ ไม่มี
พี่ต้องถามว่ามีปลั๊กไฟปะ
มีปลั๊กไฟไหม ไม่มีปลั๊กไฟเหรอ
หรือว่าเราหาไม่เห็น ข้างนอกก็ไม่มีอ่ะ น่าจะไม่มี เย้ใช้โซลาร์เซลล์สบายใจขึ้นเยอะเลย ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่พักแล้วเราก็กำลังจะเตรียมตัวกินข้าวนะคะ
พอแล้วเฮ้ยมาทางนี้ดิ
ตอนนี้เป็นเวลานะ1 ทุ่มแล้วนะคะทุกคน ก็ยัง นี่เปิดไฟก็จะประมาณนี้ค่ะ1 ทุ่มแล้วจ้า นี่เขาใช้ไฟแสงโซลาร์เซลล์จ้านี่จ้า มีคนปะ คนปะ แล้วเราก็แบบว่าน่าจะเก็บบรรยากาศประมาณนี้นี่คือข้างใน แล้วก็ให้ดูไปแล้วนะคะครั้งหนึ่ง เราก็จะรีวิวแค่นี้นะคะเพราะว่าเราจะไปนั่ง ประชุมกันต่อว่าพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนต่อไปดูกันเลยนะคะ
ถ่ายรูปไหมพี่ถ่ายรูปให้
Good morning ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าของวันที่ นี่วันที่เท่าไหร่วะ29 เราจะไปต่อกันที่แม่กำปองนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับ ดอยหลวงตอนเช้าบรรยากาศดูได้เลยค่ะ
นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้านะคะ ช่วงเวลาสักประมาณ7 โมงได้ ทุกคนอยู่เงียบมากกินอาหารเช้า โอวัลติน กาแฟ หรือแกฟะ เฮ้ ตอนนี้มือกล้องเราก็ ค่ะ นี่ก็คือเสบียงของเรานะคะ มีอาหารเช้าด้วย นี่ก็คือทานา ข้าวต้มคือข้าวเช้า ทุกที่ต้องมีข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้ม ข้าวต้มตอนเช้า อันนี้อะไรอะ สองหม้อเลยเหรอ ว้าย น่ากินมาก
ของหม้อไปเลย
ใช่หนึ่งคนกินสองหม้อไปเลย แล้วก็จะมีเครื่องทำน้ำร้อน แต่ว่าทำมาแล้ว ก็จะมีชงกาแฟแล้วก็ นั่งจิบก็เช็คเอาท์ออกไปสถานที่ต่อไป พี่ๆเราก็ตื่นก็อาบน้ำแต่งตัวอยู่นะคะ ดูบ้านตรงข้ามสิ เขากำลังกินข้าวเช้าอยู่ แล้วก็มีบ้านเต็นท์ พี่แป้งไปยืน เพราะว่าพี่แป้งตัวเตี้ยแป้งตัวเตี้ยไม่เห็น หนึ่งสองสาม เดี๋ยวหนูไปแคปเอา โอ้ ใส่แว่นกันแดดแล้วนะคะ เพราะว่าแดดออกแล้ว ให้เธอรู้ไว้เลย แล้วถ้ากำปองไม่มี
ก็นู่นเลยวันที่ 30ทีเดียว ลงทีเดียว
ช่วย
พี่นำโอวัลตินไหมคะ
เอากาแฟหนูเอากาแฟหนู
เอากาแฟ
เอาโอกาแฟ
เอา
หัวหน้าเอาโอมากาเสะไหมคะแม่
หัวหน้ายังไม่ตื่นเลย โอมากาเสะถ้าเรากินกาแฟ
แก้วหมุนได้ด้วยอ่ะ สุดยอดอ่ะ
นั่นเหรอเมื่อคืนอ่ะ
อร่อยอร่อยอยู่
ก็คือที่มาของเราไปดูกัน เราจะกลับแล้วนี่จ้า อุ๊ย สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยจ้า เข้ามาก็จะมีต้นอะโวคาโดนะคะ แล้วก็เป็นห้องน้ำรวม ห้องน้ำในตัวก็จะมี หลังนี้ หลังนี้แล้วก็หลังถัดไป แต่ว่าอันนี้มันเป็นเต็นท์ ในห้องน้ำรวม บ้านใส่หมวกนะคะ นี่สาวๆของเราอยู่นี่จ้า บ้านเต็นท์ อันนี้ก็บ้านเต็นท์ คือรถเรา นี่สองคันนี้ผจญภัยไปแล้วสองสามที่ กลับกันเถอะ บ๊ายบายสายหมอก สลายบ๊ายบายจ้า เจอกันกำปองจ้า นี่น่ารัก โอ้ยคู่กันมากเอ้ยน่ารักแต่หนูไม่เหมาะกับสีขาวอ่ะเอ้ยเดซี่ ตอนนี้เราจะไปถ้ำเชียงดาวเย้ รถไว้ไกลมาก ว้าว
ครับผมมีอะไรก็ส่งไลน์มาได้ครับผม
นึกว่าหายไปไหน ขอให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พี่แป้งแต่ถึงหรือเปล่า
เอาหัวหัวหัว
ไหนดูซิว้าว
เขาชอบ
เอ้ยชอบ เด็กน้อยได้ของเล่น เฮ้ยกำปอง จุดเช็คอินค่ะ นี่คือจุดเช็คอินจ้า จุดเช็คอินจ้า มีรถแดงด้วยอ่ะ
ไปยังไงวะข้างบน
ค่ะตอนนี้ถึงที่พักแล้วนะคะ ดูสิ
นี่ใส่เกลือมาแล้วนะคะ
ต้องหลบแค่ไหนอ่ะ ดีนะหนูผอม ทางเดินเหลือแค่นี้อ่ะ น้ำตกมีน้ำไหมอ่ะ
ย่อยพอดีก็มา
นิดนึง
เดี๋ยวจะได้ไม่ร้อนอีก
คนน่าจะเยอะเลย
ใช่ ขับยากเลย
เราอยู่น้ำตกแม่กำปอง
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
เอายังไม่ได้แอค
นั่นแหละ ต้องการอะไรจากสังคมมากเลยหวานก็ถ่ายไม่ได้ก้าง
ยังไม่ได้แอคเลยอ่ะ ไปจ้า น้ำตกกับแบต 20% จ้า
พอกันจ้า
นู่นน่ะ เห็นปะ นู่น เห็นไหม นั่นน่ะ
รั้งฉันไว้หน่อย
สวยไหม สวยนะถ้าเราถอดแว่นอะ กลับกันจ้าค่ะกลับเป็นรถอย่างนี้จ้า ห้องกันค่ะ ตาเอ โอ้โหรอยเท้า เฮ้ยมีเปด้วยอ่ะ รอด้วยดี สุดพักห้องสุด รองเท้าเราอยู่ห้องพี่น้ำ ว้าวนี่คือห้องของ เราสองคนนะจ๊ะ มันก็จะตัวเล็ก ให้ดูอ่ะ ห้องก็สองคนได้อ่ะ นี่คือห้องน้ำ ตาดา ปิดห้า นี่คือที่นอนของเรา แล้วเราก็จะนอนอยู่ นี่หน้าต่าง
ไม่ชัดใช่ไหมชัดอยู่ใช่ไหม
ได้ อ่ะเป็นยังไงอ่ะ เอ้ย
ได้
อ๋อ
อ๋อ
ปิดได้ปิดได้ นี่ ปิดได้เดี๋ยวหายใจไม่ออก พัดลมอ๋อพัดลมด้วย ระเบียงจ้ามีระเบียงลืมดู นั่งได้แค่นี้
ตกนะ
โอ้โหมันมีที่กั้นด้วย อันนี้ทางไปเที่ยว มันก็จะมีสูง สูงกว่านี้ก็มี
ตรงนู้นซักเต็มใช่ไหม
ตอนนี้ฝนตกหนักมากค่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็มีที่นั่งกินแล้วค่ะ
เอาดี
กันค่ะ
เพราะว่าจะกลายไปเดี๋ยวมันจะแตกเอาที่มันจะกินไว้ก่อน แต่สีชมพูนะ
เสร็จแล้วก็แยกย้ายกันนอนค่ะจบกลับ
จะรู้อีกเหรอเราไม่มาเสิร์ฟให้นะเราไม่ใช่เกิดปีนี่นะ เราไม่ใช่เกิดปีชงนะ
เทปะล่ะ อันนี้มันได้ตั้งเหรอ
เสียเงิน
เดี๋ยวยืนให้เลย ใช่ หนูนำเสนอชุดนี้
ไม่นั่งอยู่ข้างล่างไอ้จอยนอนแล้วเนี่ยเป
คนเขานั่งอยู่ตรงนี้เขามองกันหนูเลย
เห็นเปไหม
มองได้ยังไงเป็นเรื่อง
มองได้ นั่งหน้ากล้องเนาะเขาก็เอาไปโพสต์ค่ะ กล้องวงจรปิดก็เดี๋ยวเอาไปโพสต์ได้เลยหนูว่า
อย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่มแล้วนะคะ3 ทุ่มแล้วจ้า เข้าห้องกันหมดแล้วจ้า ล้างถ้วยก่อน ฝนตกอีกแล้วโอ้ยฝนตกพอดีเลยเราเก็บของเสร็จ ดูเจ้าถิ่นจะให้ดูเจ้าถิ่นถิ่นดูเจ้าถิ่น โอ้โห นอนสบายกันเลยสองตัว ไม่เคยเห็นเทเลทับบี้อเด ฝันดีค่ะ
ไปค่ะ
วันนี้ไม่ค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวพี่อ้วก
เข้าห้องกันค่ะ กว่า
Three, two, one, jump!
เรามีกระจกด้วยนะ ดูสิ
เราปวดฉี่จะตายแล้วเธอ
ตั้งกล้องไว้ตรงนี้น่ารัก
แล้วแมลงตัวนี้มันเข้ามาได้
มีอะไรแค่ใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา <laughs> เท่าไหร่วะ 3 ทุ่ม 15 3 ทุ่ม 15แล้วจ้า 3 ทุ่ม 15แล้วนะคะ แล้วก็แยกย้ายกับพี่ก็เข้านอนแล้วนะคะทุกคน เข้านอนกันแล้ว พรุ่งนี้ก็ เดินทางกลับบ้านนะคะ เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ ตอนนี้ดึกมากแล้วไปนอน เพราะว่าที่นี่เขา3 ทุ่มห้ามเสียงดัง แล้วก็3 ทุ่มห้ามเสียงทุยห้ามเสียงดัง นอน บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ สุดสลายบ๊ายบายจ้า เล่นแน่ถ้าชอบเทลลี่ทับบี้คลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ subscribe
เอ๊ะสั่งยังอ่ะ
ใบละ20 3 ใบ 50 6 ใบ 100เอ้ยเราได้กำไรใบหนึ่ง
ได้กำไรใบหนึ่งนะ
ตอนนี้ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เราก็กำลัง รอพี่ๆ ดู นี่นี่นี่เราคนนี้เอาไปไหนเนาะ หายตัว อ๋อคนละร้าน นี่รอคนนี้อยู่ แล้วก็รอพี่ๆอีกสองคนพ่อไปซื้อของฝาก นี่ ของฝากเยอะแยะเลย รอแล้วจะเฮ้ย เปิดเพลงสิ
ฟารูดฟารูดมาเร็วเร็วอ้าวทำไมไม่ปิดให้ดีๆอ้า มะม่วงอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเจ้าของกล้องเขามา เจ้าของช่องเขามา
ซื้อลูกชิ้นมาจ้า